สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวมีดปังตอกันสักเล่มนะครับ <coughs> ขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบนะครับ กว้างนะครับ 3 นิ้ว 2 หุนครับ คมยาว 8 นิ้วนะครับ สันหนา 6 มิลครึ่งนะครับ 6 มิลครึ่ง แล้วก็ด้ามก็เป็นด้ามบ้องนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ เหล็กชิ้นเดียวกันต่อกันนะครับ สามารถสับกระดูกหมูได้นะครับ สบายๆนะครับ สับได้นะครับ หั่นได้สับได้นะครับ เรามาดูความคมกันนะครับ ครับ ก็ให้คมประมาณนี้นะครับ